สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ขู่สู้คน คือเก่าครับเมื่อนี้ บ่มีหยังมากมาย ฝนตกในเมืองกรุงครับ เลิกงานพอดี เป็นกิจวัตร ไปแล้วครับฝนตกรถติด คันรถบ่ติดก็คือสิไปบ่ได้เนาะครับเนาะ <laughs> เบิ่ง เบิ่งเอาครับพี่น้องเอ้ยซะบ่ไปตกอยู่น้ำบ้านเนาะฮะ ใส่เข่าใส่ อันนั้นให้บ้านอยู่เนาะบ้านนอกพุ่นเนาะมาตกในกรุงเทพประเทศพุ่นน้ำจนสิท่วมฟุตบาทโอ้ บ่เห็นฮอดเส้นทัน ตกแห้งคักหลาย น้ำสิท่วมฟุตบาทแล้วพี่น้องเล่นใส่ ตกก็มาตกอัน โอ้ ขี่แห้งเถอะเนาะหลวงพี่ไอ้บ่ได้ตนบ่ เพิ่นจอดมอเตอร์ไซค์นั่งอยู่ป้ายรถเมล์บ่เนาะพุ่นน้ำแตกพากเลย ค่อยไปค่อยมาก็ฮ้อนกันล่ะฟ้าวไปเลย ลูกหลานเลย
ลูกร้านเลย
ฝนตกน้ำท่วม
เอามองมากลางเลย
กลางเอายังฮะ
กลางก็ปลาเข็ง
อันนี้รถไฟสายสีใดนี่
สายสีแสด
โมเมนต์อันนี้บ่เมื่อนั้นเบิ่งข่าว เขาเทฝนตกบานนี่ คานมันสุดดินมันสุดน่ะนะคานมันถล่มลงมาน่ะ นี่ละเส้นแจ้งวัฒนะนี่ละเมื่อนั้นเบิ่งข่าวอยู่ แล้วฝนตกเนาะดินมันก็สุดเด้อ โอ้ตกแห้งครับพี่น้อง
เนี่ยไปมาเลย
ขอบคุณนะ แนวบ่เห็นทางเลย แต่ขนาดตึกเส้นทันอยู่ไกลๆยังแนวบ่เห็นเลย น้ำบ่เคยท่วมหรอกครับกรุงเทพ รอการระบาย
น้ำรอระบายรอการระบาย
อืม เส้นทันแจ้ง เบิ่งครับฝนตกโอ
เดี๋ยวลมเลย
้ ทั้งฝนทั้งลมพี่น้องเอ้ย นะ โอ้
โอ้แม่ลม
เป็นตาย้าน เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับพี่น้อง มันเป็นตาย้าน